ยงตามศรัทธาที่มาอยู่ ทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาชุดละ99 บาท นี่มีโอกาสแล้วเขียนชื่อนามสกุลเอาไว้ เพื่อโยมมีส่วนร่วม ในการสร้างมุงหลังคา โรงเรียนพระธรรมวัดโขดหิน หรือเป็นการสร้างกุฏิสงฆ์คุณโยม มีโอกาสที่จะเป็นบุญใหญ่ นานๆทีจะมีการสร้างกุฏิสร้างวิหารไว้ในพุทธศาสนา โยมก็มีโอกาสมาเป็นเจ้าภาพตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกเป็นการทำบุญ ถวายผ้าไตรบนพระหลวงของหลวงเนาะ สำหรับญาติโยมสาธุชนคนใจบุญตรงนี้ ที่เดินทางมาใหม่คุณโยมเนาะแวะเวียนกองในการก่อน บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง ตามศรัทธาที่มาอยู่ เรามีโอกาส นานๆทีมาสั่งสมบารมี การทำบุญร่วมกันเอาไว้ในพุทธศาสนาและคุณโยมเนาะมีโอกาส ส่วนกระเบื้องแผ่นละ99 บาทและคุณโยมเนาะเขียนชื่อนามสกุลเอาไว้คุณโยม นี่เรามีโอกาสจะมาสร้างรากฐานของศาสนาคุณโยมเนาะ การมุงหลังคาก็เป็นการหลบกันแดดบังแดดเอาไว้โยมเนาะเรามีโอกาสแล้ว มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพมาสร้างบุญสร้างกุศลกันไว้ในพุทธศาสนา ก็อนุโมทนาสาธุคุณโยมเนาะ ถือว่าคืนนี้เป็นคืนวันที่3ของงานประจำปีวัดกุลแล้ว มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ หรือโยมจะเป็นเจ้าภาพถวายพระไตรบวชเณรผู้ร้อนอยู่ฝั่งทาง ทิศเหนืออยู่เนาะมีโอกาสแล้วนี่เป็นพระไตรบวชเณรผู้ร้อนตามศรัทธาที่มาอยู่ มาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันเอาไว้ หรือคุณโยมอยากทำบุญลงศพนี่เป็นการต่ออายุต่อตาต่อชีวิตตัวเอง สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพคอยสัพพเคราะห์สมุทจังไรให้หายจากโรคภัยคุณโยมเนาะ มีโอกาสแล้วสะพานบุญตรงนี้ เมื่อลูกเป็นเจ้าภาพ ตามศรัทธาที่มาอยู่ก็อนุโมทนาสาธุญาติโยมสาธุชนคนตรงนี้ มาเป็นเจ้าภาพกัน ตามศรัทธาที่อยู่ตรงนี้ ก็อนุโมทนาสาธุชนคนใจบุญตรงนี้ จากนั้นเราอยู่กระเบื้องวันนี้โยมเอากระเบื้องมาหาหลวงพี่เขานี่มาหาพระ หลวงพี่กันมาสามเณร นี่มาถวายท่านให้เป็นพุทธบูชา นี่ธรรมบูชาสังฆบูชาคุณโยมเนาะ แล้วก็รับพรจากหลวงพี่สามเณรกันเรามีโอกาส มาร่วมทำบุญแล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลพระเจ้ากรรมนายเวรกัน ถือว่าโยมมีส่วนร่วม ในการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันเอาไว้ ในพุทธศาสนา ก็อนุโมทนาสาธุคุณโยมเนาะ มีโอกาสแล้วสะพานบุญตรงนี้ ก็รอสาธารณโยมอยู่ หรือคุณโยมอยากจะเป็นเจ้าภาพพระป่าลอยฟ้านะคุณโยมเนาะจุดฝั่งโน้นนี่พระป่าลอยฟ้าก็เป็นบุญสูงบุญเด่นเห็นไกล สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันในศาสนา ต่อเงินต่อทองต่อแบงค์ให้คุณโยมเนาะ มีโอกาสแล้ว สะพานบุญตรงนี้รอสาธารณโยมอยู่ นี่สร้างบุญสร้างกุศล มีโอกาสแล้ว เป็นการทำบุญถวายกระเบื้องคุณโยมเมื่อในแผ่นละ99 บาทนะคุณโยม
ป่าลอยฟ้า
มีโอกาสแล้ว มา สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันในคุณโยมเนาะ
เดิน
บุญกุศลตรงนี้แหละ
พ่อ
จะพาไปพบภูมิที่ดีในภายภาคหน้า
ทางทิศตะวันตก
ก็อนุโมทนาสาธุคุณโยมเนาะร่วมเป็นเจ้าภาพ มาต่อเติมบุพเพกตบุญตาเอาไว้ในพุทธศาสนาของเรา
ผ่านมา ติดเข้าป่าลอยฟ้า
ก็อนุโมทนาสาธุคุณโยมเนาะ ร่วมกันโยม แต่ตรงนี้จึงมีการถวายกระเบื้องมุงหลังคา ผ้าไตรบัวเดนผ้าร้อน
มีฉันบุญใจ
โยมมีโอกาสแล้วมาเป็นเจ้าภาพกันคุณโยม
ใจ
ในค่ำคืนนี้
ไปสวรรค์
เพราะเป็นคืนในสามของงานประจำปีวัดโขดหิน
จาก
ในการห่มผ้าให้หลวงพ่อสมปรารถนา
ทำบุญเยอะ
ปิดทองหลวงพ่อเสียแสงกัน
ๆ
ก็อนุโมทนาสาธุคุณโยมเนาะ
ฟ้าดาว
มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ บูชาผ้าไตรบัวเดนพระร้อนกัน
วันนี้ร่วมกัน
ตามศรัทธาที่อยู่
ติดพระป่าลอยฟ้า
ผืนละ 99ชุดละ99 บาทให้คุณโยมเนาะ
ยอด
มีโอกาสเหลือชุดธรรมดาก็มีคุณโยม
นี้
มาเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
ฟ้าฝนตกไม่หยุด
ก็อนุโมทนาสาธุญาติโยมสาธุชนคนใจบุญคนนี้
ใจเชิญชวน
มาร่วมเป็นเจ้าภาพกัน
มา
เพื่อโยมมีส่วนร่วม ในการสร้างบุญสร้างกุศลไว้ในพุทธศาสนากันก็อนุโมทนา
มือล้วง
สาธุคุณโยมเนาะ
เท้าก้าวเข้ามายังวิหาร
ก็อนุโมทนาทุญาติโยมสาธุชนคนใจบุญตรงนี้คุณโยม
ศาสนา
มีโอกาสและคุณโยมว่าสะพานบุญสะพานธรรมตรงนี้ได้เกิดขึ้น
จะได้
สาธุชนคนใจบุญที่เดินทางมาใหม่
ได้ตั้งใจเอาไว้
ให้แวะเวียนที่กองในการก่อและคุณโยมนบูชา ดอกไม้ ธูปเทียนทองตามศรัทธาที่อยู่ เสร็จแล้วเรานำดอกไม้ธูปเทียนทองให้คุณโยมมากราบบูชาไหว้พระประธานต่อคุณโยมณอันดับแรก เสร็จแล้วเรามองดูซ้ายขวา จะเป็นพวงเงินพวงทอง พวงเงินพวงทองเปรียบเสมือนคุณบิดามารดาของเราคุณโยมเนาะ แล้วนำเอาปัจจัยตรงนั้นเสียบใส่ไม้ ปักลงต้นพวงเงินพวงทอง อธิษฐานถึงคุณบิดามารดาของเรา นี่เรามีโอกาสแล้วนานที มา สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันเอาไว้ในพุทธศาสนาของเรา ก็อนุโมทนาสาธุคุณโยมเนาะมาเป็นเจ้าภาพร่วมกัน เสร็จแล้วก็นำแผ่นทองแผ่นแรกติดพระปางมารวิชัย แผ่นที่สองก็เป็นหลวงพ่อจาม มาขอพรหลวงพ่อจามกัน เป็นพระเกจิอาจารย์ อีกองค์หนึ่งในจังหวัดระยองและคุณโยมเนาะมีโอกาส เสร็จแล้วแผ่นทองแผ่นที่สามเป็นหลวงพ่อเปิด ถ้าเป็นอดีตเจ้าวาดวัดโขดหินของเราเองคุณโยมเนาะนี่ก็เป็นพระเกจิอาจารย์เหมือนกัน ก็มีโอกาสและคุณโยม มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในการทำบุญกุศลครั้งนี้ สุดแล้วแผ่นทองแผ่นที่สี่นะคุณโยมมาติดพระประจำวันเกิด นี่ท่านจะเกิดวันไหนอันไหน ก็ร่วมกันนะคุณโยม นี่ ก็อนุโมทนาสาธุนะคุณโยมเนาะมีโอกาสแล้วมาสร้างความบุญร่วมกัน ส่วนแผ่นทองแผ่นที่ห้าก็เป็นรอยพระบาทจำลองนะคุณโยมเนาะ มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ สร้างสังสมบารมีกันไว้ บางครั้งคนเรานั้น ก็อาศัยบุญบารมีที่สั่งสมไว้ใน ชาติที่มีชีวิตอยู่นะคุณโยมเนาะมาสร้างบุญสร้างกุศลกันไว้คุณโยม มีโอกาสแล้วสะพานบุญตรงนี้ เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว คุณงามความดีที่สั่งสมไว้ในชาติที่มีชีวิตอยู่ ก็จะกลับไปเกิดในภพภูมิที่ดี มีโอกาสแล้วสะพานบุญ เสร็จแล้วโยมเดินทางมาเรื่อยโยมในประตูน้ำมันกระเจียง เพื่อแสงสว่างชีวิตหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์หรือมั่นคงในทางศาสนากันคุณโยมเนาะและที่การงาน คนเราเกิดมาในที่แสงสว่าง ถ้ากลับไปก็ ไปในคุณงามความดี